พี่น้องครับงานบริการสาธารณภัยทั่วไปนะครับ โดยพานพึ่งพงศ์ทสารประแดกนะครับ ร่วมกับ กู้ภัยมูลนิธิฮุก31นะครับ โดยคุณชนะจันตา งานนี้เจ้าผัดกะเพรานะครับ เป็นจำเลยเป็นเหตุ วงจึงแตกกระเจิงครับผม
ครับผมพี่น้องครับก็เป็นงานบริการชุมชนนะครับ เป็นงานบริการสาธารณภัยนะครับมูลนิธิฮุก31โดยคุณชนะจันตานะครับ วันนี้ก็มากับซุปเปอร์สตาร์ด้านเหล็กในนะครับ บัง เต้ยบังเต้ย <laughs> นะครับตอดพี่ตอดน้องนะครับ ทำงานนะครับ เอาง่ายๆนะครับ บอกว่าตอนนั้นโอ้ยมาทั้งรถสิบล้อรถถมดิน ไม่เห็นเป็นไรวันนี้จักมันเป็นยังไงนะครับ โอ้ยนะครับ สงสัยจะงุนงิดไม่ถูกหวยแล้วว่าเนาะ ก็เลยตอดนะครับ นี่ก็โดนไปหลายแม่นะครับ อ่ะครับผมเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวให้พันเต้ยไปเมียนเลย
วันนี้ หน่วยกู้ภัยฮุก31นะครับได้รับแจ้งประชาชนนะครับว่ามีผึ้งต่อยนะครับ ก็ประมาณ 3 คนครับ 20-30 แม่ครับ สาเหตุที่ผึ้งแตกรังก็เพราะว่า เจ้าของบ้านนะครับเขาทำกับข้าวนะครับ แล้วก็กลิ่นฉุนนะครับ ก็เลยแตกครับเขาทำกับข้าวครับ เป็นพวกผัดกะเพราฮะฉุนมากอยู่ใต้มุ้งต้นมะม่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาทีมงานนะครับ ไปเอาออกให้ชาวบ้านนะครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวทีมงานนะครับจะเอาออกให้ครับ
อ่ะพี่น้อง งานกู้ภัยนะครับ ครับรอซะพี่น้องทำงานอยู่ไม่ได้เลยย่ามขึ้นไปกี่ใบเต้ย โอเค ต้องอยู่ด้านล่างหนึ่งคนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะลงมาหาพี่หาน้อง อากลากไปไหนเก่า อู้รอบสองเต็มเปี้ย ทำไรครับเป่าครบอยู่นี่
เดี๋ยวจานก่อน ใส่ถุงมือก่อน
อู้น้ำปิดตาหน่อย ขาวอุกลักเลย ตอดไหมลูกพี่ ตอดคักไหม แม่น้ำพิษตาเนาะเนี่ยนายจะขึ้นไปถ่ายเนาะ เออรอจังหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้ตอดนะ
เออ ลำเลยนาย ลำเลยไม่ต้องรอดอก เรียบร้อย ครับผม เรียบร้อยครับ งานบริการชุมชนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาคบลงจากหลังคา ครับผมก็เรียบร้อยนะครับ ภารกิจบริการชุมชนทั่วไปนะครับ งานของมูลนิธิฮุก 31 นะครับ พรานเต้ยขึ้นไปเมี้ยนนะครับ ผมก็ดูฟืนดูไฟอยู่ด้านล่างนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจด้วยครับ งานของผู้เฒ่าพรานชราหน้าตาสุดยอดหน้าตาดีด้วยครับพี่น้องเด้อ จังใดก็ฝากนะครับ ทุกๆ ช่องทางการติดตามก็ขอบคุณมากครับ มื้อนี้ก็เป็นอันว่าสวัสดีครับ